ตอนนี้สาวสก๊อยก็สแกนหน้าออกมาเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ตื่นเต้น พี่เราไปแล้ว <laughs> พี่เราแนะนำสาวสก๊อย เออพี่คนนั้นเราไปแล้ว เดี๋ยวๆพี่เสือได้ เราแนะนำเฮาให้เบิ่งตรงนี้ตรงนี้เนาะ ขึ้นเครื่องครั้งแรกกัน ถ้าบ่ถ้าบ่ป่วยบ่สบายคือสิแบบ คือสิบ่ได้ขึ้นเครื่อง <laughs> โอ้สิเป็นจั่งใดเด้อพ่อแม่พี่น้อง เรียงคิวกันไปทีละคนทีละคน ไปกันเลยไปกันเลย เออเพิ่นให้ถ่ายคลิปอยู่บ่เด้ ขึ้นเครื่องครั้งแรกในชีวิต โซ่ โซ่พาสปอร์ตแค่ ว้าว ครั้งแรกในชีวิต ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาแล้วขึ้นเครื่องแล้ว เอ้ของเขา ยี่สิบสี่ดี ที่นั่งที่นั่งยี่สิบสี่ดี ครั้งครั้งแรกพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ตรงไหนคะได้ตรงขึ้นเครื่องครั้งแรก
ยี่สิบสี่ด้านซ้ายนะครับเดินเลย
สวัสดีค่ะ
Welcome on board. What is your number?
อ่า
Twenty-four inside, please.
โอเค เจอแล้ว <laughs> สาวสก๊อยเดินผ่าน โอเค เจอที่นั่งแล้ว บ่ได้นั่งริมหน้าต่างซ้ำ <laughs> แป๊บหนึ่งเก็บกระเป๋าก่อนสาวสก๊อยคิดว่าจะได้นั่งใกล้พี่คนที่ว่าเราแนะนำสาวสก๊อยเนาะเรานั่งไอ้ที่นั่งถัดไปอีกสอง สองแถว ของสาวสก๊อยยี่สิบสี่ของเราน่าจะเป็น ยี่สิบแปดเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเออเสียดายถ้าได้นั่งใกล้เรา <laughs> บ่เป็นหยังหรอกเนาะค่ะถามเราเนาะเราแบบแนะนำทุกอย่างเลย แนะนำสาวสก๊อย โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้รอเครื่องออกเนาะ เออครั้งแรกในชีวิตสิเป็นจังได
กรุณาเก็บสัมภาระ
แท็กซี่ออกแล้วเนาะ
You keep your seatbelt fastened at all time when seated.
อู้ ตื่นเต้น ตกใจ ขึ้นเครื่องครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องโอ้ตกใจ ตกใจตกใจ
Qué guapo.
โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เครื่องกำลังดอนโดนเนาะ ดีใจแฮง <laughs> พี่แล้วถ่ายให้เออ ดีใจมากเลย Thank you.
You're welcome.
Thank you.
ท่านผู้โดยสารคะสายการบินไทยขอต้อนรับท่านสู่ท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะ เวลาขณะนี้ สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีเพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณานั่งประจำที่รัด
<laughs> Thank you.
Bye.
Bye. เออพี่ได้เอากระเป๋าให้ <laughs> เอามาถึงโอ้ยสาสก่อน พี่ได้เอากระเป๋าให้เอามาเถอะเสียแหงมันอยู่ในเด้อนะเอามาเถอะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ โอเค เออคือฝรั่งสองคนเขาจะ ถ่ายคลิปให้สาวสกอย ทั้งถ่ายคลิปทั้งเอากระเป๋าให้อีก เออ ดีใจจังเลย <laughs> น่ารักทั้งคู่เลย บ่ฮู้ว่าพี่เลาสิไปไสเนาะ อุ้ยสาวสก๊อยอยากคุยกับพี่เลาได้เด้อยากคุยภาษาเขาเจ้าเป็นเด้ โอ้คันเนาะคันได้เรียนแต่ยังน้อยคุยภาษาอังกฤษเป็นนี่คือสิดีพ่อแม่พี่น้องเวลาเดินทางจั่งซี้ฝรั่งเขาเจ้าเขาอยากคุยนำเราหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเขาอยากคุยกับเราเราคุยกับเขาบ่เป็นเนาะแต่ว่าโอ้น่าเสียดายแรงพ่อแม่พี่น้องโอเคตอนนี้ลงเครื่องแล้วเนาะไปเรากลับบ้านกันบัดนี้ <sighs> ดีใจประสบการณ์ครั้งนี้สิแบบบ่มีวันลืมเลยพ่อแม่พี่น้องรู้สึกดีใจแรงพี่คนไทยคนนั้นสงสัยพู้นเอาไปพู้นเด้อเลาแนะนำสาวสก๊อยเราก็เบิ่งตั๋วเบิ่งหยังให้สาวสก๊อยเนาะเบิ่งเกรดเบิ่งอิหยังพี่คนไทยคนนั้นสงสัยเลาไปพู้นเด้อสาวสก๊อยย่างบ่ทันสาวสก๊อยก็นั่งนั่งใกล้ติดกับฝรั่งสองคนโอ้ยใจดีอะดิพี่คนไทยก็ใจดีโอ้สงสัยพู้นเลาไปพู้นเด้อพู้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนำสาวสก๊อยเลาไปแล้วประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจอครั้งแรกก็แบบเป็นอิหยังที่แบบทุลักทุเลพ่อแม่พี่น้องอยากคุยกับฝรั่งก็คุยบ่เป็นเขาเจ้าย่างออกไปทางนั้นเนาะเราก็ไปนำเขาเจ้าเลยเนาะย่างตามเขาเจ้าแหล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝรั่งสองคนเราก็ต้องออกไปนำพี่เขาเจ้าคนไทยพู้นแหละเนาะเออเขาออกไปทางใดเราก็ออกไปตามเขาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ้านนอกเข้ากรุง พี่รอหนูด้วย <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเครื่องบินลำใหญ่มากหวังว่าสิมีโอกาสได้นั่งอีกครั้งหนึ่งเนาะคันบ่ป่วยก็เด้อสิบ่ได้นั่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแสดงว่าป่วยซะสก็ได้ได้นั่งเครื่องบิน <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายไปเดินทางกลับบ้าน <laughs> ลงบันไดเขาเจ้าลงบันไดเลื่อนเราลงบันไดทางเดินเราสิไปนั่งแท็กซี่หรือเราสิไปนั่งอิหยังเดี๋ยวเบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้องว่าสิไปนั่งรถอ่ารถเมล์บ่ไปบ่เป็นเด้อนี่เนาะหรือว่าต้องนั่งแท็กซี่ เฮาบ่รู้ว่าค่าแท็กซี่ออกจากนี่บ่รู้ว่าสิแพงหรือบ่แพงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวสก๊อยก็บ่รู้บ่เคยนั่งคือกัน เขาว่าคันนั่งออกมันจะแพงบ่หรือจั่งใดเนาะหรือว่าสิไปนั่งรถเมล์บ่ สาวสก๊อยมักนั่งรถเมล์ พี่เสื้อลาย <laughs> พี่ฝรั่งคนนั้นสองคน แล้วย่างไปอีกทางหนึ่งพ่อแม่พี่น้องสาวสก๊อยเลยบ่รู้ว่า ว่าแล้วเขาจะไปทางไหนเนาะ ย่างไปคนละทาง สาวสก๊อยเดินออกมา นั่งรออยู่ข้างนอกเนาะเพราะว่าถามพี่คนนั้นเราอีกเหมือนเดิมพี่เสือได้คนนั้นแหละบ่ได้ถามชื่อแล้วซ้ำ ว่าเราเราก็เลยพาสาวสก๊อยย่าง ออกตรงนี้ไหมคะ โอเคพ่อแม่พี่น้องถามพี่เราเราแนะนำเราพามาอีกเนาะ ไป เราก็สินั่งแท็กซี่กลับเนาะ
ไปไหนนะ
บางแคค่ะ
บางแคตรงไหนเอ่ย
สายหนึ่งเลยค่ะสายหนึ่งบางแค
สายหนึ่ง
จ้า ไปพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เราก็ ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันเลย ฝนตกพ่อแม่พี่น้องทางกลับบ้านเรา ฝนตกสับ ฝนตกค่ำ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งเนาะรถก็เริ่มอยากติดแถมฝนก็ตกซ้ำเนาะ ตอนนี้เราก็ฮอดสายหนึ่งแล้วเนาะ พอดีฝนหยุดตกพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดีใจเด้ สาวสก๊อยคิดว่าฝนจะตกหนักมาฮอด มาฮอดฝนหายตกเลย พอดีห้าโมงพอดี ตะเว็นอ่อนๆ ก็เลี้ยวซ้ายตรง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ค่ะ <laughs> เลยเลย อ่ะจอดตรงนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวตรงนี้ก็ได้หนูเดินไปแค่นี้เอง
อะ
ได้จอดตรงนี้ได้
เอาเข้าก็ได้
แล้วพี่ก็กลับรถเลยก็ได้
กลับตรงนี้ไหม ไหนตรงไหนเข้าไปก็ได้
จ้ะเลยไปอีกนิดนึง ถึงบ้านแล้ว เฮ้
ตรงนี้เหรอ
จ้า จ้ะ อะไรคะ
บวกห้าสิบเป็นสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
บวกห้าสิบ สามสิบ แป๊บหนึ่งนะ สามร้อย เจ็ดสิบเก้า
กลับ กลับรถตรงไหนข้างหน้ามีที่กลับใช่ไหม
อันนี้ค่ะ ส่วนมากเขากลับตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้เลยใช่ไหม
จ้ะ
โอเค อ่าครับผม
โอเคขอบคุณครับ อึ๊บ ถึงแล้วขอบคุณค่ะ โอ้มีไฟอยู่บ้านวะเนาะ อุ้ยอุ้ย สาวสก๋อยถึงบ้านแล้ว ดีใจได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหาบ้านได้มีแฮงรู้สึกว่าโล่ง โล่งใจ <laughs> อือ <laughs> พี่เรากลับรถ มาแล้ว แปลกใจว่าข่อยมาคนเดียว <laughs> ไปสองมาหนึ่ง ข่อยมาคนเดียวข่อยมาก่อน เออ เออหอดแล้ว ดีใจเด้ เฮ็ดอิหยังกินไอ้ อ๋อ เฮ้ย ข่อยมาก่อนข่อยเมื่อยข่อยข่อยรู้สึกว่าร่างกายข่อยมันมันไปต่อบ่ไหว คนเดียว นั่งเครื่องมาเลย <laughs>
แข้งอยู่ดกคนมาแข้งเต็มต้นเลย
อ๋อ ถึงบ้านแล้ว
ไหมใต้อะไร ไหมกินข้าวไรไหมใต้แล้ว
ฮะ ฮะ
ใต้มือนี่
บอ
ไหมใต้ลงไปบาย
เออนะเฮ้ยมันก็
เรียบร้อยแล้วไฟอีกนึง
ป่วยมาโดนเนี่ยเนาะ
เออมันห่อนมันขึ้นมันขึ้นไว้ง่ายมัน
เออ
คืออย่างคนคนเจ็บอยู่ไหม
มา มาตายมันป่วยมาโดนเนี่ย
ตายแล้วเช้าไหมแล้วเราขายลามตัว
สาวใหม่
เนี่ยลามตัวอีกมือนึง
เออจักโมงเว้ยโมงกัน โอ้พอดีหาโมง หาโมงสิบหกนาที
แม่น้อย
พี่แล้วถามบัด รีบไหมพี่แท็กซี่บอกไปเรื่อยๆเลยค่ะพี่บอก
มีตังค์ไหมจ๊ะเหลือสักร้อยเลยสิซื้อเอาข้าวมาทำกินกันหน่อยคืนนี้
<laughs> อีหยังนะ
ผมมีเงินผมมีเงินผมมีบัญชีอะไรไงเบิกคนมาได้มาผมจะหน่อยแล้วอ่ะ
อ๋อ โอเคพ่อแม่พี่น้อง
ไปซื้อเมนูมาเสริมมันมาเห็นต้องเขาไหมไม่ได้แก้กินไก่ไหม
เอพิวน้องเอพิวอยู่เด้ไปหาน้องเอพิว ถึงบ้านอย่างปลอดภัยพ่อแม่พี่น้องขึ้นเครื่องครั้งแรกก็สิประมาณนี้แหละทุลักทุเลแน่เนาะ นั่งไก่กับชาวต่างชาตินั่งไก่ฝรั่งคุยกับเขาบ่รู้เรื่องแม่พี่น้องเอ้ย คุยกันก็ ใส่มือถือคุยนำบ่รู้เรื่องเนาะเขาเจ้าก็ถามว่าอีหยังแบบสาวสก๊อยถ่ายคลิปแม่เนาะว่าสาวสก๊อยว่า
แกง เขียวหวานไก่
YouTube YouTube เนาะเขาเจ้าก็อ๋อ เย่เย่จังซี่เนาะแล้วก็ชักเขาก็เอาโทรศัพท์มือถือเข้ามาให้สาวสก๊อยแบบว่า เขาเอิ้นอีหยัง มาให้แบบเขียนน่ะเด้อพี่น้องสักเขาก็เว้าเอาเนาะเขาก็ใส่ไมค์เว้าเอามันก็แปลออกมาเนาะเขาเจ้าก็สงสัยติดตามบ่หรือจั่งใดเนาะเขาก็สิเข้าไปติดตามหรือเข้าไปเบิ่งคลิปที่สาวสก๊อยถ่ายเขาเจ้าหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้อดีใจเนาะแล้วก็มีพี่พี่ชายคนหนึ่งเนาะคนไทยเลาก็ถามเลาก็แนะนำเลาก็บอกแบบอู้ใจดีมากพ่อแม่พี่น้อง โอเค ถึงบ้านอย่างปลอดภัย คลิปนี้ก็จะได้จบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสาวสก๊อยแหน่เด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย